โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับสาวไทยคนสุดท้ายครับ ที่จะกลับมาถึงประเทศไทยครับ ผมกำลังพูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับ กับประเด็น Move On เดินหน้าต่อครับ The Show Must Go On ครับ การกลับมาของชมพู่ในครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าตัวของเธอวางแผนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับ พร้อมส่องความพร้อมของทีมสาวไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชออสล่าสุดได้เฮลั่นๆนะครับ เมื่อทีมสาวไทยเต็มระบบซ้อมเต็มคาราเบลพร้อมวิเคราะห์สถานการณ์ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สาวไทยวางเป้าอย่างไรมาติดตามกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วยไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาท ขายแล้วซื้อเลยไปสิ ไปสิ
ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะ เรียกได้ว่า move on เดินหน้ากันต่อเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่พรพรรณคว้าแชมป์ในลีกของสหรัฐอเมริกา พร้อมคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ในรอบ final นะครับ ทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปครับ The Show Must Go On โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นนี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับ อย่างที่เราได้เกาะติดสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องหลายเดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับ ที่ทีมสาวไทยของเราครับ จะได้รวมตัวฝึกซ้อมกันอย่างเต็มคาราเบลเสียทีนะครับ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับ ความภาคภูมิใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะโดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นซีเนียร์ที่ออกไปเล่นณต่างประเทศทั้งในลีกญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ลีกเยอรมัน ลีกอาเซอร์ไบจัน และลีกสหรัฐอเมริกา สรุปว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สาวไทยของเราครองแชมป์ร่วมกับสโมสรต้นสังกัดได้สองคนนะครับ นั่นก็คือคนแรกในส่วนของบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ ที่คว้าแชมป์ร่วมกับสโมสร เอส เอส ซี พัมเบิร์ก ชเวริน ทีมใหญ่ในลีกของเยอรมันนะครับ เป็นการ comeback กลับมาคว้าแชมป์ในรอบหลายปีด้วยของต้นสังกัดน้องบีมนะ ซึ่งตัวของพิมพิชยา ก๊กรัมย์ก็มีความสุขเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่คนล่าสุดนะครับที่กำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town ก็คือในส่วนของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงจากประเทศไทยคนแรกครับที่สามารถเถลิงแชมป์วอลเลย์บอลลีกอาชีพในสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า พี วี เอฟ ได้สำเร็จแถมเป็นการคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเนาะเพราะนอกจากที่ตัวของชมพู่จะคว้าแชมป์ร่วมกับทีมแล้วตัวเธอเนี่ยยังได้รับการยอมรับและยกย่องอย่างมหาศาลนะได้รับรางวัลทรงคุณค่าประจำรอบ final อย่างสวยหรูนะครับเช่นเช่นเดียวกับข่าวที่ตีออกไปทั่วโลกนะครับผ่านเว็บไซต์ของ Volleyballworld ก็ขึ้น head ใหญ่ว่าพรพรรณ lead the Valkyrie to first พี วี เอฟ title นะครับซึ่งโอ้โห พูดถึงอิทธิพลของพรพรรณและก็บารมีของพรพรรณนะครับในการเป็น The Thai Star Setter นะครับที่คว้า เอ็ม วี พี ในรอบ final เหนือ Indy Ignite ด้วยครับข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่นะแล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าจะสร้างสีสันในแคมป์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างมากครับในห้วงเวลานะครับที่โค้ชออสต้องการแรงจูงใจสำคัญอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับสถานการณ์ในแคมป์ของสาวไทยนะปัจจุบันเนี่ย มีการส่งชื่อการันตีนะครับไปทาง วี เอ็น แอล สามสิบ คนเป็นที่เรียบร้อย นำทัพโดยครับกัปตันทีมคนเก่งครับในตำแหน่งหัวเสาอย่างอัจฉราพรคงยศชัชชุอรโมกศรีกติกาแก้วพินโดนพรสินโพวริศลาศรีทาเลิศกาญจนาศรีใสแก้วสสิภาพรจันทวิสูตรนุชนาถหอมพิทักษ์และสุภาวดีพันวิไลครับส่วนในตำแหน่งบีหลังนะครับก็มีทางด้านของพิมพิชยา ก๊กรัมย์ธนัชชา สุขสด ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์นันนภัทรมูลจะคำณัฐทิมากุบแก้วและวิรัญยุพาอินจันทร์ในตำแหน่งเซตเตอร์ครับพรพันธ์เกิดปราชญ์กนกพรแสงทองณัฐนิชาใจแสนและณัฐนิชาแซ่เล้าส่วนบอลเร็วหรือ middle block นะครับนำทัพโดยทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขวารุณีกาลำณัฐริกาวสารกัญญรัตน์ขุนเมืองสสิธรเจตะและวิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับโดยตำแหน่งตัวรับอิสระก็จะมีปิยนุช แป้นน้อยจีดาภานาหัวหนอง นิชากรวสุขและกัญญารัตน์คำวงนะครับ โดยจากสามสิบรายชื่อที่กล่าวออกมาครับการ comeback กลับมาสู่ประเทศไทยของพรพรรณเกิดปราชญ์จึงมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนสำคัญที่จะช่วยให้โค้ชออสนะครับตัดสินใจ เลือก สิบสี่ ผู้เล่นนะครับที่จะไปลุย วี เอ็น แอล สองพั พันยี่สิบห้า สนามแรกที่ประเทศจีนปักกิ่งนั่นเองครับ กรณีนี้น่าสนใจครับ กลายเป็นกระแสขึ้นมาในทันทีครับ เพราะว่า ตัวของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยนะครับ เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ตามไทม์ไลน์นี้เป๊ะมากเลยนะ คือตัวของชมพู่เนี่ย ถูกถามนะครับว่าเธอเองเนี่ยจะเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมสาวไทยเป็นคนสุดท้าย เพราะว่า ลีก พี เอฟ เพิ่งจะจบเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เท่ากับว่าตัวของชมพู่เนี่ยจะได้ฝึกซ้อมเต็มๆเนี่ยไม่เกิน สิบห้า วันก่อนลุย วี เอ็น แอล สนามแรกในกรณีที่เธอติดเป็น สิบสี่ คนนะ ซึ่งผมว่าติดแน่ๆนะครับ ชมพู่บอกแบบนี้ครับ ว่าตัวเธอเองเนี่ยแม้ว่าจะมีเวลาปรับตัวกับทีมชาติน้อย แต่พร้อมทุ่มเต็มที่เพื่อชาติ ชมพู่บอกว่าอยากทำให้ดีที่สุด อยากเข้าไปเรียนรู้และอยากร่วมซ้อมกับน้องๆที่ฝึกซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้ว แม้จะเป็นการเข้าทีมช้ากว่าคนอื่น แต่จะพยายามไม่ให้ร่างกายหยุดเลย และจะขอพักแค่วันเดียว แล้วกลับมาฝึกซ้อมทันที นี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่านะครับ ตัวของพรพรรณนั้นจริงจังมากๆนะครับ ในการกลับมาช่วยทีมชาติไทยในครั้งนี้นะ เพราะอย่างที่บอกว่า โอ้โห ตามไทม์ไลน์ที่โค้ชออสเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ชมพู่น่าจะเข้าแคมป์ไม่เกินวันที่ สิบห้า สิบหก พฤษภา หมายความว่าชมพู่เนี่ยจะเดินทางกลับไทยทันทีนะครับ แล้วก็จะพักหนึ่งวันแล้วเข้าแคมป์ทันที ซึ่งกรณีนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าชมพู่เองเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์แบบยาวนะครับกับสื่อใหญ่อย่างไทยรัฐสปอร์ตนะครับ โดยทางฝั่งของไทยรัฐเนี่ย ถามชมพู่ในฐานะเป็นหนึ่งในผู้นำทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในยุคปัจจุบันอ่ะเป็นรุ่นพี่อ่ะว่า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เธอวางเป้าหมายยังไงไว้กับทีมบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับชมพู่พูดได้อย่างน่าสนใจ คือตัวของพรพรรณมอง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ตามรูปการที่ชัดเจนมากๆก็คือ ตัวเธอบอกว่าในสามสนามเนี่ย เธอคิดว่าหนึ่งสนามเนี่ยทีมชาติไทยควรจะต้องเก็บชัยชนะอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เกมเอาไว้เลยการันตีไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามที่จีนสนามที่ฮ่องกงหรือสนามที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ชมพู่จะได้กลับไปอเมริกาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ไปเล่นกันที่อาร์ลิงตันโดยหากจะวิเคราะห์จากสถานการณ์ที่ชมพู่คาดการเอาไว้ก็คือการเก็บชัยชนะให้ได้หนึ่ง สองถึงสองเกมในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะดูเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าสัปดาห์แรกที่ไทยจะเจอกับโปแลนด์เบลเยียมตุรกีแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ย แฟนกีฬาไทยก็คาดการณ์ว่าอ่ะเราอาจจะโฟกัสเก็บแต้มกับเบลเยียมและก็ฝรั่งเศสเป็นหลักส่วนเกมกับโปแลนด์และก็ตุรกีเนี่ยรอดูท่าทีรอดูจังหวะกันอีกรอบนึงนะครับ ส่วนในสนามที่สองเนี่ยที่จะไปเล่นกันที่ฮ่องกงเนี่ยไทยเราเนี่ยจะต้องเจอกับญี่ปุ่น อิตาลีนะครับสาธารณรัฐเช็กแล้วก็บัลแกเรียซึ่งถ้าอ้างอิงตามคำพูดของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นั่นก็หมายความว่าไทยอาจจะไปเน้นเกมกับเช็กแล้วก็บัลแกเรียส่วนเกมกับญี่ปุ่นและก็อิตาลีนะครับก็ดูจังหวะเอาว่าได้หรือไม่ได้นะครับและสนามที่สามหรือสัปดาห์ที่สามที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ไทยจะอยู่กับเจ้าภาพอย่างอเมริกาเยอรมันโดมินิกันและแคนาดาสนามนี้น่าสนใจนะแล้วผมเองเนี่ยอ้างอิงจากผลงานในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเวลาที่ทีมสาวไทยของเราเนี่ยบินข้ามโซนนะครับหลายปี สองสาม ปีก่อนนั้นเนี่ยเรามักจะไปแข่งที่บราซิลเป็นหลักและผลงานมักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาที่โค้ชออสมีการวางแผนว่าจะเดินทางไปเก็บตัวก่อนสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ถ้าถามว่ามีโอกาสกับทีมไหนบ้างเนี่ยถ้ามองตามรูปการนะครับก็ มีโอกาสกับทั้งเยอรมันโดมินิกันหรือแม้กระทั่งแคนาดาส่วนอเมริกาเนี่ยละเอาไว้อยู่ในฐานที่เข้าใจแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแค่เพียงการวางเป้าหมายเท่านั้นนะครับที่ชมพู่ออกมาเปิดใจนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ทราบว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับทีมบ๊วยจะตกชั้นด้วยดังนั้นเนี่ยไทยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอดนะครับเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ขณะที่ในรายการ ซี วี League ครับ ตัวของชมพู่ประกาศชัด แชมป์เท่านั้นนะครับเพราะไทยเองก็เป็นแชมป์มาโดยตลอดประกอบกับ ซี วี League ปีนี้ไม่ใช่รายการไก่กาอาราเล่นะครับแข่งเพื่อเอาเหงื่ออย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะว่า วี เอ็น แอล หรือทาง Volleyballworld เนี่ยนะครับได้มีการการันตีแล้วนะครับว่าจะมีการคิดคะแนน ranking ด้วยนะครับดังนั้น ซี วี League สำคัญขึ้นมาในทันทีกับการปะทะทั้งเวียดนามฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียนะครับส่วนที่สำคัญมากๆก็คือซีเกมนะครับที่จะมีการชิงทองกันอันนี้ทางพรพรรณก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องแชมป์สถานเดียวและในรายการใหญ่ระดับประเทศที่ไทยเราจะรับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับโดยพรพรรณบอกว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงหลังทีมสาวไทยของเรามักจะเข้าถึงรอบที่สองได้อย่างเสมอนะครับแต่ครั้งนี้พรพรรณตั้งเป้าหมายใหญ่กว่านั้นครับก็คือการโฟกัสเข้าถึงรอบสามให้ได้เพราะเชื่อมั่นในพลังของกองเชียร์ไทยประกอบกับไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยดังนั้นก็น่าลุ้นมากนะผมโฟกัสที่ชิงแชมป์โลกด้วยน่าสนใจเราอาจจะไปได้ไกลมากที่สุดเท่าที่เราทำได้เลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับแล้วก็กลายเป็นหมุดหมายสำคัญแล้วกันนะครับที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับจับตารอนับถอยหลังกันเลยครับต่อจากนี้คือวินาทีที่เราจะได้ลุ้นไปกับทีมสาวไทยแบบยาวๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ